หรือว่านี่จะเป็นแนวรุกชาวอียิปต์คนต่อไปของลิเวอร์พูลช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นชื่อนี้บ่อยๆนะครับที่มีส่วนร่วมเกี่ยวดองหนองยุ่งกับลิเวอร์พูลพอสมควรทีเดียวนะครับนั่นก็คือชื่อของ
ในครับ
Omar marmoush นะครับ Omar marmoush เป็นใครนะครับมามูชเนี่ยเป็นแนวรุกนะครับชาวอียิปต์นะฮะที่ถนัดในตำแหน่งหน้าเป้านะครับแต่ก็มีความสามารถนะครับที่จะเล่นปีกซ้ายก็ได้ปีกขวาก็ได้ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็ค้าแข้งในเยอรมันมา สองสาม ทีมแล้วนะครับแล้วฟอร์มมากระฉูดจริงๆกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับปัจจุบันมามูชนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีทำไมลิเวอร์พูลถึงสนใจนักเตะคนนี้สถิติเขาน่าสนใจมากครับโมซาลาห์นะครับในฤดูกาลนี้นะฮะลงสนาม สิบหก นัดมีส่วนร่วมกับประตูนะครับ สิบแปด ประตูขณะที่มามูชนะครับลงสนาม สิบห้า นัดมีส่วนร่วม ยี่สิบสอง ประตูเยอะกว่าโมซาลาห์แต่ก็นั่นแหละฮะอันนั้นมันลีกบุนเดสลีกาอันนี้มันลีกพรีเมียร์ลีกนะครับมันก็ต่างกันแต่ตัวเลขน่าสนใจมามูชนั้นผมว่าถ้าเอาแบบง่ายๆเลยนะ นึกถึงดิอาซนี่แหละนึกถึงเฟเดริโก คิเอซ่านี่แหละเป็นแนวรุกแบบนั้นครับคือคล่องแคล่วความเร็วสูงเลี้ยงกินตัวได้ควบตะบึงมุ่งหน้าเข้าหาประตูแล้วก็ มีความนิ่งในการจบสกอร์ได้ดีผมว่าคล้ายคลึงมากๆกับคิเอซ่าแล้วก็ดิอาซนะครับเป็นสไตล์นั้นนะครับคือเป็นแนวรุกที่พุ่งมุ่งเข้าหาประตูนะครับจะไม่ได้แบบดึงจังหวะเยอะจะไม่ได้ลด tempo แบบเยอะแบบซาร่าหรือว่ากักโปคือบอลจะไม่ค่อยอยู่กับเท้านะครับคือกักโปกับซาร่าเนี่ยจะใช้เวลาในการเล่นบอลคลึงบอลอยู่กับบอลเยอะนะครับแต่ว่าเจ้ามามูชเจ้าดีอาซเจ้าเคียซ่าเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยให้บอลนิ่งๆเขาจะควบตะบึงไปข้างหน้านะครับเป็นสไตล์นั้นผมว่าดูจากสไตล์การเล่นแล้วเนี่ยก็น่าจะเหมาะกับลิเวอร์พูลดีเหมือนกันแต่ปัญหาที่จะตามมากับนักเตะ อียิปต์เนี่ยก็คือเดี๋ยวจะต้องไปเล่นแอฟริกันเนชั่นคัพก็เหมือนซาร่านั่นแหละจะทำให้การใช้งานมันไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับทีนี้คำถามคือทำไมลิเวอร์พูลจะต้องมองแนวรุกคนใหม่ด้วยทั้งๆที่หน้าเป้าโจต้าก็เข้าฟอร์มนูนเยสก็เป็นสำรองที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับผู้สันทัดกรณีเขามองอย่างนี้ครับคือโจต้าเนี่ยเจ็บบ่อยขณะที่นูนเยสเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีดังนั้นอาจจะต้องมีอีกสักคนหนึ่งนะครับอาจจะต้องมีกองหน้าที่เป็นหน้าเป้ามืออาชีพแล้วก็ฟอร์มดีๆยิงประตูเฉียบคมเนี่ยอีกสักคนหนึ่งนะครับเพราะก็ยังไม่รู้ว่าโจต้าเนี่ยจะเจ็บออดแอดมากแค่ไหนและนูนเยสเนี่ยจะฟอร์มตกไปอีกนานแค่ไหนนั่นคือที่มาของการเชื่อมโยงกับข่าวของ Omar marmoush ครับ